ก็ขอสวัสดีกันทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไอเสือตัวสกายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแอบในด่านแรงกันนะครับ มาดูกันว่ามันจะมี Nope. ที่ไหนมั่งนะครับ ที่สามารถแอบได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ ไป เอาก็มาถึงขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนไปหารถสปอร์ตมานะครับ แล้วก็ให้มาที่เกาะแก้วนะครับ สะพานก่อนจะเข้าเกาะแก้วครับ เนี่ยลงมาตรงเนี้ยไว้เจอคน
Wow.
นะลงลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราขี่ลงตรงน้ำเลยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ แล้วก็กดออกแล้วก็กดนั่งคืนนะครับ อ๋อ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะไม่มีใครมองเห็นเรานะครับ แต่คนเมื่อกี้มันมันจะเห็นผมตั้งแต่ <laughs> มาตรงสะพานแล้ว เนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะไม่มีใครเห็นเรานะครับ เห็นเปล่า อันนั้นอันนั้นงงเลยนะครับ ว่าเราไปไหน อ่าสำหรับขั้นตอนแรกก็ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ที่หลบตรงนี้นะครับ ไปขั้นตอนที่สองกันเลย ไป ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็ให้เราไปหารถมอเตอร์ไซค์มานะครับ แล้วก็ไปตรงแถวๆลงเครื่องบินนะครับ มันจะมีเนินอยู่ ว้ายว้ายมีคนยิงไล่หลังมาแล้ว เออตรงนี้มีคนด้วย นี่นะครับให้เรามาฝั่งข้างๆหอนาหอนาฬิกานะครับ แล้วก็เลี้ยวไปฝั่งนี้นะครับ น่ะมาฝั่งนี้นะครับ ให้เราทำการออกจากเกมแล้วก็เข้าใหม่นะครับ อ่านี่นะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่ออีกครั้งนะครับ ให้เราเข้าไปในเกมอีกครั้งนะครับ แต่เราลองมาดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นจังไหนนะฮะ อ๋อนี่นะครับ แล้วก็จะมาอยู่ใต้นี้กันแล้วนะครับ อ่าเป็นไงล่ะโคตรเฟี้ยว ใครมาเขาก็ไม่เห็นเรานะครับ เทคนิคนี้ก็สามารถเอาไปไต่แรงได้อย่างสบายเลยนะครับสำหรับไซแอบทั้งหลายนะครับ ก่อนที่เราจะแอบเราก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าวงมันมาจบอยู่ที่ตรงไหนนะครับ ให้เราใช้ที่แอบแต่ละที่เลยนะครับ อ่านี่ก็จะไม่มีใครเห็นเราแล้ว
Wow.
เห็นเปล่าเขาเดินมาเขาก็จะได้ยินแค่เสียงปืนนะครับ แต่เราไม่ใช่เราดิ <laughs> แต่เขาจะไม่เห็นตัวเรานะครับ ก็เราจะแอบเราก็ต้องดูวงวงด้วยนะครับ ว่ามันมาจบที่ไหนนะครับ เราไปตอนเออไม่ใช่ไปตอนดิเฮ้ยพูดผิดจังเลยเนี่ยแต่เราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ไป ส่วนจุดแอบจุดที่สามนะครับ ก็จะเป็นที่หอดูดาวเลยนะครับ ก็ให้เราเล็งในนี้ให้ตรงๆเลยนะครับ ก็มั่นใจว่าตรงแล้วก็กดไป อ๋อนี่นะฮะมันก็จะมาลงตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับมันก็สามารถแอบได้เลยนะครับ ไม่มีใครมองเห็นเราแน่นอนนะครับ ระยะนี้ แล้วก็สามารถซุ่มยิงได้ด้วยนะครับ อ๋อนี่เป็นไง โคตรเฟี้ยว ก็ไม่สามารถ
Nope.
เออไม่ใช่ไม่สามารถดิก็ไม่ก็ไม่มีใครสามารถมองเห็นเราได้นะครับ หรือถ้าคนตาดีหน่อยก็จะเหลือกมามองเห็นเรานะครับ ก็ให้เรา ย่อหรือไม่ก็นอนก็ได้นะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เอามาฝากท่านผู้ชมไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ มีแค่สามวิธีนะครับ อาจจะมีอีกหลายวิธีนะครับ แบบการแอบนะครับ ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ ไม่มีใครมองเห็นเราเลยนะ ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
You want me to?